ตรงนี้มันมีน้ำคลอรีนหมดแล้วนะครับ ครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นสำหรับการเล่นน้ำแต่เพิ่งยกนะครับ มันเป็นคลอรีนนิดหน่อยนะครับ
ทำอะไรครับ
อันนี้มันเติมคลอรีนไปไม่ได้นะครับคุณเล่นครับผมครับ
ขอบคุณครับครับขอบคุณครับแม่เยี่ยม
ครับ
อันนี้ไปฉีดรอบคูเมืองยัง
ไม่รู้เหมือนกันนะ ยืนนั่นเหมือนถูก
หมดพอดี
ยืน
เตอร์ลีดมันไม่ใช่
แต่เย็นนี้อาจจะแก้ตัว อาจจะ อาจจะไม่ได้เสียกัน
ม่วงเนี้ย